สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของดวงชะตาได้เลยนะคะ เนื่องจากว่ามีทั้งดาวพระเกตที่ได้ทำการโคจรโยกย้าย และมีทั้งดาวพระอาทิตย์ที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายในช่วงวันที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จังหวะนี้จึงถือว่าเป็นจังหวะในการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของทุก สิบสอง ลัคนาราศี เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้ว ว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายน จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงที่เกิดจุดเปลี่ยนของดวงชะตาในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะมีอะไรที่เป็นข้อดีและจะมีอะไรที่เป็นข้อควรระมัดระวังกันบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษค่ะต้องอธิบายกันให้ทราบแบบนี้ก่อนค่ะว่าดวงชะตาของคุณในระยะนี้ถือว่ามีความเข้มแข็งในหลายๆด้านนะคะและประกอบกันกับในช่วงนี้ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีมาอยู่ที่บ้านเรือนของดาวพระพุธซึ่งเป็นบ้านเรือนของดาวคู่มิตรรวมถึงไม่กี่วันก่อนหน้านี้ดาวพระเกตก็ได้มีการโคจรโยกย้ายเช่นเดียวกันสมัยจึงถือว่าในระยะนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณหลากหลายด้านหลากหลายประการ แต่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้นมันก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดแบบหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ มันจะเป็นในลักษณะที่ค่อยเป็นค่อยไป และบางคนก็จะเจอกับการเปลี่ยนแปลงมาก บางคนก็จะเจอกับการเปลี่ยนแปลงน้อย แตกต่างกันไปตามพื้นดวงชะตาค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าจะมีข้อดีและข้อควรระมัดระวังอะไร สมัยขอเริ่มที่ด้านแรกก็คือด้านบวกด้านดีกันก่อนเลยนะ ประการแรกค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังมากยิ่งขึ้น คำว่าชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่ตัวคุณก็ได้นะ อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณทำ สมมุติว่าคุณมีธุรกิจมีกิจการเป็นของตัวเอง แล้วคุณมีสินค้าอะไรบางอย่างที่คุณผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะวางขายอะค่ะ สินค้าตัวนั้นของคุณน่ะมันอาจจะโด่งดังมากขึ้น นะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นแบบนี้ก็เป็นไปได้ ไม่ใช่ตัวบุคคลก็ได้นะ เป็นตัว เอ่อ เป็นสินค้าหรือเป็นของอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือจะเป็นตัวบุคคลก็ได้ ถ้าคุณทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์ สื่อโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆ ก็จะมียอดผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้น หรือแม้แต่กระทั่งไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์ แต่คุณสร้างผลงานโดดเด่นให้กับบริษัทหรือองค์กรตัวคุณนั้นก็จะเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ และไม่พอเท่านั้นชาวลัคนาราศีเมษยังได้รับการสนับสนุนยังได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะอย่างไรก็ตามดาวพระพฤหัสในขณะนี้ก็โคจรมาทับเนื้อทับตัวเป็นราชาโชคอยู่นั่นเองค่ะ ประการต่อมานะคะ ในช่วงที่ดาวพระอังคารดาวประจำตัวของคุณโคจรเป็นมหาจักรนะคะ สมัยมองว่าในระยะนี้ชาวลัคนาราศีเมษจะมีความขยัน มีความแอคทีฟ มีความกระตือรือร้นมากขึ้นเป็นอย่างมาก ซึ่งสมัยมองว่าจุดนี้เป็นจุดดีนะ เป็นด้านที่ให้ผลบวกแก่ดวงชะตานะคะ จะมีมุมที่ชาวลัคนาราศีเมษนั้นอยากจะหาความรู้เพิ่ม อยากจะหาเงินเพิ่ม อยากจะหาช่องทางต่างๆ ที่จะได้มาซึ่งรายได้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นมุมของความขยันนั่นเองนะ ที่จะมีเข้ามาเยอะขึ้น ซึ่งชาวเมษถ้าตั้งใจจะทำอะไรแล้ว ถ้าคุณทำด้วยความเต็มที่เต็มใจ หรือว่าตั้งใจจริงๆ ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้ไม่ยากเลยทีเดียวค่ะประการต่อมานะคะ มีเกณฑ์ที่การเงินการทองของชาวลัคนาราศีเมษจะค่อยๆฟื้นตัว ในช่วงการเปลี่ยนดวงชะตาแบบนี้ที่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนกลางเดือนแบบนี้เนี่ยนะคะ มันจะมีมุมไขว้เขวเกิดขึ้นนะ อย่างเช่น คุณอาจจะใช้เงินไปกับกิเลส หรือใช้เงินไปกับของใช้ที่จำเป็นนะ มันมีความ มันมีความอยากได้อยากมีเกิดขึ้นน่ะ อยากได้อยากมีเข้ามา สำหรับชาวลัคนาราศีเมษก็ต้องรู้จักเพลาๆด้วย พยายามลดความอยากของตัวเอง ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กอยู่อันนี้ก็ห้ามง่าย แต่ถ้าเป็นวัยทำงานและในเมื่อคุณเล็งอะไรมานานแล้วนะคะ ถามว่าถ้ามันห้ามไม่ได้จริงๆ ซื้อได้ค่ะ แต่ให้ดูการเงินของตัวเองดีๆ อย่าให้ช็อต อย่าให้มีปัญหาตามมาจะดีที่สุดค่ะ ลำดับต่อมาเรามาดูเรื่องที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องพึงระมัดระวังกันบ้างนะคะ นั่นก็คือประการแรกเลยคือเรื่องของการเงินค่ะ เงินอย่างที่สมัยบอกไปนะว่าเงินมันเข้ามาเยอะนะคะ พอเงินมันเข้ามาเยอะมันก็มีโอกาสที่จะออกไปเยอะคือเงินน่ะมาเร็ว มาเร็วออกเร็ว มันเป็นประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณควรจะทำบัญชีรายรับรายจ่าย หรือถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นคนใช้เงินเก่ง คุณเป็นคนใช้เงินมือเติบ เอาเงินของคุณไปฝากไว้ที่คนอื่นจะดีกว่า หรือไปฝากในบัญชีที่มันไม่ได้สะดวกในการถอนออกมา นะ รูปแบบนี้ก็จะพอช่วยได้นะคะ ทำให้เราไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือย ทำให้เราเซฟเงินได้นั่นเองนะ แต่ต้องบอกเลยว่าข้อเสียของชาวเมษในช่วงจุดเปลี่ยนของดวงชะตาแบบนี้มันจะมีเรื่องของกิเลส เรื่องของความอยากได้อยากมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ประการต่อมานะคะ นั่นก็คือเรื่องของความเกรงใจ ความขี้สงสาร ความเห็นอกเห็นใจค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณ ให้คุณเซ็นค้ำประกันให้นะคะ หรือว่าขอหยิบยืมเงินจากคุณ หรือว่าขอไหว้วาน ให้คุณไปทำอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับการเงิน อะไรอย่างเงี้ย ออกเงินไปก่อนได้ไหม เดี๋ยวจ่ายทีหลัง อย่างเงี้ยก็เช่นกันนะ ต้องดูให้ดี ต้องระวังให้ดีนะคะ เรื่องของความขี้สงสาร เรื่องของความเกรงอกเกรงใจ มองว่า เอ้ย เขากับเราเป็นรู้จักกันมานานแล้ว เขาคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง อะไรอย่างเงี้ย มันเป็น มัน มันไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่อะนะ ในช่วงนี้นะคะ สมัยอาจจะใช้คำพูดไม่ถูกนะ คืออาจจะมีเรื่องของความเห็นใจหรือความขี้สงสารในด้านอื่นๆก็ได้นะ อย่างเช่น เขามาขอหยิบยืมเงินคุณ เขาเดือดร้อนจริงๆ เขามาเล่าเรื่องราวทุกๆให้คุณฟัง คุณได้ยินเกิดสงสารก็เลยให้หยิบยืมไป ลักษณะนี้ก็เป็นไปได้นั่นเองค่ะ ลำดับต่อมานะคะ นั่นก็คือเรื่องของเวลาค่ะ ที่ชาวลัคนาราศีเมษยังมีปัญหาอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว บางคนจัดการหรือว่า balance เวลาไม่ได้นะคะ ก็คือเหมือนกับว่างานยุ่งงานเยอะ หรือว่ามีธุระปะปังที่คุณจะต้องดูแลที่คุณจะต้องจัดการอยู่เยอะ เลยทำให้คุณจัดสรรเวลาได้ไม่ลงตัว ทำให้คนรอบข้างหรือคนในครอบครัวเขาไม่เข้าใจ มองว่าคุณไม่มีเวลาให้ บางคู่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการพักผ่อนการออกกำลังกายของตัวคุณเอง ยังไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าที่ควรนักนะคะ เลยทำให้รู้ว่า เลยทำให้รู้สึกว่าชาวลัคนาราศีเมษไม่ค่อยกระปรี้กระเป๋าในช่วงนี้นะคะ มันดูเหมือนว่าคุณคิดมาก คิดเยอะอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวเมษนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ